สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์น้ำที่มิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะกับพี่
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมน้าเมฆแจ้งวัฒนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้น้ำกับน้าเมฆจะพามาดูว่า Xpander Cross ตัวนี้แตกต่างกับ GT ยังไงนะเมฆ
ครับผม New Xpander Cross MY22 นะครับจะมีจุดที่แตกต่างกับตัว GT อยู่ตรงไฟหน้าไฟหน้าไฟหรี่แล้วไฟตัดหมอกตรงนี้จะเป็น
โอเค
LED ทั้งหมดนะครับน้องน้ำ
ใช่แล้วค่ะ LED ทั้งหมดเลยแล้วก็มาด้วยตรง
กระจังหน้าจะเป็นทรงคลาสสิกเหมือนเดิมครับผม
กระจังหน้า ใช่แล้ว
ครับกระจังหน้าใหญ่นะครับผม
ใหญ่ ใหญ่มากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทางลูกค้าบอกว่ามันแตกต่างกันยังไง มันก็ทรงเหมือนกัน ก็คือด้านข้างเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะแม่
ไปเลยครับผมไปเลยด้านนู้นเลย
ด้านข้างนะคะ มาพร้อมด้วยกับคิ้วล้อเป็นแบบด้านนะ ตัดกับสีดำสีดำตัดกับสีตัวรถได้เลยนะแม่มีอะไรอีก
แล้วก็มานี่ครับผมอีกจุดหนึ่งนะ ราวหลังคาครับนี่ครับทนทานนะครับผมโยกได้เลยครับราวหลังคา
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็
ก็เป็นตัวสเกิร์ตตรงนี้เลย แต่รถเทสได้ของเรานะคะนะเมฆอันนี้แต่งชุดแต่งไปด้วยเนาะอันนี้ชุดแต่งเป็นของไลแคนนะคะ
ไลแคนครับชุดแต่งไลแคน
ไลแคนโอเค
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับสิ่งที่แตกต่างและเปลี่ยน
ใช่ ดูภายในกันดีกว่า
เดี๋ยวตากล้องด้านนู้นเลยนะจ๊ะ นะครับภายในนะครับผมที่เราเปลี่ยนจากตัวไอ Xpander Cross ตัวแรกนะครับของเราตัวนี้ก็จะเป็นเบรก เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็เกียร์ CVT นะครับหน้าจอเป็น
โอ้
Android Auto Apple CarPlay นะครับผม
ใช่ค่ะใช่แล้ว
แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอ้ใช่ค่ะอันนี้แอร์คือเย็นฉ่ำมากเลยตอนนี้คือ่ฉ่ำมากจริงๆ
ใช แล้วของเรานะมันจะต่างกับตัว GT ตรงที่ลายเบาะหนัง
ใช่ค่ะเบาะหนังของเรา
ตัว GT สีอะไรน้องน้ำ
สีดำค่ะแต่คอนโซลของ GT จะเป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าเป็นตัวเบาะจะเป็นสีดำดำแบบดำ piano black นะคะดำแบบดำดำดำหรูอ่ะดำหรูเลย
ใช่แต่เรามาตัว Cross เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินดำ
สีน้ำเงินใช่สีน้ำเงินดำแบบนี้เลยเนาะ
นะครับผม
เดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องมาด้านหลังกันอีกรอบนึงนะคะ ด้านหลังของเราก็ มาด้วยกับ ขอแว่นปืนก่อน <laughs> ด้านหลังของเรามาพร้อมเป็นแอร์นะคะแอร์คือแยกช่องจากด้านหน้าเลยนะเป็นแอร์2ตัวปรับแรงลมได้เลยว่าจะปรับระดับไหนมี โหมดให้ปรับดู ก็เบาะก็จะพับได้หลายระดับมากเลยนะคะ สวยมากนะ ถ้าเป็นสี ถ้าเป็นตัว Cross จะเหมาะกับการที่แบบสายลุย บึกบึน สายแคมปิ้ง สายเอาจักรยานขึ้นข้างบนแล้วก็
สไตล์เป็นแบบแนว adventure นะแนว
ใช่
adventure นิดนึงสไตล์ลุยๆครับผมนะลุยๆเลย
ใช่ค่ะเป็นแนว adventure มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังอ่ะพี่เมฆด้านหลังมีอะไรบ้างคะ
นะครับ ด้านหลังเลยนะครับผมสิ่งที่ลูกค้าจะได้ประกอบมานะเดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็นชุดไฟยางฉุกเฉินนะครับที่ทางเราจะแถมให้
ใช่
นะครับผม
มีอยู่แล้ว
คือตอนนี้เราจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น รถยุคใหม่เราจะไม่ใช้ยางอะไหล่แล้วครับผม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วก็มาตรงที่ข้างหลัง
มาดูตรงที่ไฟท้าย
อ่าฮะ
เราจะต่างกับตัว GT นะครับตรงที่ GT จะเป็นตัว T นะฮะแต่ของเราก็จะเป็นมุมแรงเหมือนเดิมแต่เป็น LED เหมือนเดิมครับผม
สวยมาก
น้อง สุดท้ายนี้น้องน้ำมีอะไรฝากไว้ไหมครับผม
โอเคสุดท้ายนี้เดี๋ยวมาปิดคลิปด้านหน้ากันดีกว่าเนาะ
ไป
ให้เราดูรอบๆคันเลยตัวที่โชว์ตัว
นะครับดู
test drive นี่นะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีฮิตเหมือนกันจากรองจากสีเทาดำเนาะเอาละค่ะโปรโมชั่นของสำหรับน้ำนะคะตัว Cross ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทแถมไปเลยค่ะชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันอ่ะของพี่เมฆนะคะ
ครับผม ถ้าลูกค้าสนใจในโปรโมชั่นนี้นะครับอย่าลืมแวะมาหาเราได้ที่เอเบิลแจ้งวัฒนะ
ใช่
มาหาทีมงานเรา CP2 นะครับผมแห่งแจ้งวัฒนะนะครับประก่อบโดยมีผู้จัดการแพรนะครับผมเป็นผู้นำทีมแล้วก็ซุปน้ำนะครับผมและที่ปรึกษาการขายน้าเมฆน้าเอกน้าต่อยนะครับยินดีให้บริการอยู่ที่แจ้งวัฒนะทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
อ่าฮะ ใช ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว โอ้โหสุดยอดเลย
ครับฝากทิ้งท้ายด้วยเบอร์โทรนะครับผม 0804288614 น้าเมฆมิตซูน้องน้ำครับเบอร์
สำหรับน้ำนะคะเบอร์โทรน้ำ 0619696242 เซลล์น้ำนะคะติดต่อมาได้เลยหรือจะเข้ามาหาได้ที่มิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะมีรถทดลองขับทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะพี่เมฆเนาะมาเจอกันคลิปใหม่ต่อไปว่าจะเอารถGT
ครับผม
มาให้ดูอีกรอบนึงว่าแตกต่างกันแบบไหนเนาะเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ